สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 18 เมษายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 18 วันอังคารนะครับวันอังคารสีชมพูนะครับสีชมพูสดใสนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ช่อง vip tammada จะมาลงหุ้นไทยให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขร่ำร่ำรวยๆนะครับเป๋าตุงเป๋าตุงนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่เจ็บป่วยนะไม่เจ็บป่วยไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นมะเร็งไม่เป็น ไม่เป็นโรคร้ายอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ไม่จนนะครับ ไม่จนเนี่ยก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับไม่จนเงินไม่จนทองไม่จนทรัพย์สินที่สำคัญไม่จนใจไม่จนความคิดนะครับประมาณนี้หลายๆอย่างนะครับ ขอ เอาทุกอย่างหรือจะเอาบางอย่าง <laughs> ไม่จนเงินไม่จนทรัพย์สินนะ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับมาชมหุ้นไทยเที่ยงกันเลยนะครับจดไว้ก่อนเลยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหุ้นไทยเที่ยงเด่น012เน้นที่2รอง1กับ0นะครับส่วนเด่นบนนี้นะครับ90123นะขอเน้นที่9012บนนะครับเลือกเอานะครับไม่ใช่มันไม่ใช่เลขวินนะบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่เลขวินนะ2เน้นที่2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2นะครับ ส่วน1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1นะครับตัวรองคือ0นะ2คือ0นะครับ0นะครับ เน้นขอเน้นที่2กับ1นะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดปลอดภัยที่สุดคือวิ่งลูดนะครับ ปลอดภัยที่สุดคือวิ่งลูดเลยครับ เจาะนี่มักจะพลาดนะบอกไว้ก่อนนะครับเจาะนี่ไม่ค่อยจะนั้นเท่าไหร่เนี่ย012เน้นที่2นะครับนี่นะ ตัวรองคือ1นะครับจะวิ่งจะลูดก็ได้ ส่วนตัวรองอีกตัวคือ0นะ2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2นะครับ ส่วน1ก็1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1นะครับเน้นทางท้ายนะทางนี้นะ <coughs> ทางนี้นะครับ ขออภัยครับ ส่วนทางนี้คือทางรองนะทางตัวรองนะ27 28 29เน้น17 18 19นะครับถ้า0มาก็07 08 09นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ พบกันใหม่ก็หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสาธุสาธุลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับสวัสดีครับ